ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่าไฮไลท์มากๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาถ่ายรูปกับสถานที่แห่งนี้ นี่ครับ ก็สิเห็นตัวเมืองนะครับ ตรงนั้นก็สิเป็นโครงการวันแบงคอกนะครับ โอ้ มองไปข้างหลังก็สิเห็นนะครับ ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่ว่ามาเดินยามแลงนะครับ ตอนนี้เพิ่นเปิดไฟแล้ว ถือว่ามีความสวยงามมากๆ คนนั้นก็สิเห็น สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่นะครับพี่น้อง สระน้ำสวนเบญจกิตินะครับ บ่าวกิแหล่งสิไปอัปเดตนะครับสกายวอล์คให้พี่น้องได้รับชม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 นะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ พื้นที่ตรงนี้สิมีความสีเขียวขจีบ่นะครับ คนสิมาเดินเยอะบ่ เราไปรับชมนำกันนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่แห่งที่ว่ายอดฮิตมากๆนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ใกล้กับ MRT แล้วก็ BTS MRT คลองเตยที่ว่าติดหอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็มาได้นะครับ พี่น้องมา ถ้าผู้ใดมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็หันไปอีกฝั่งนี้นะครับ พี่น้องก็สิมาจาก MRT อโศก หรือว่า BTS แยกอโศกได้นะครับ เดินมาประมาณ 200 เมตร ก็สิเข้าตรงหน้าสวนเบญจกิตินะครับ แต่บ่าวกิแหล่งสิไปอัปเดตสกายวอล์คนะครับ ขณะนี้ก็เห็นได้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยนะครับก็เยอะนะครับพี่น้อง แล้วก็ชาวต่างชาติก็มาหลายนะครับ ที่จะมาเดินออกกำลังกายหรือว่าเดินเที่ยวชมความสวยงามของสถานที่แห่งนี้ แต่บ่าวกิแหล่งนะครับสิไปอัปเดตสกายวอล์คตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเปรียบเสมือนป่ากลางกรุงก็ว่าได้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 6 โมงกับ 40 นาที ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วล่ะครับพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ประกอบไปเสียงด้วยนกร้องนะครับ มีต้นพร้าวต้นตาลเหมือนแถวบ้านนอกเฮานะครับ นี่แหละเปรียบเสมือนป่ากลางกรุงนะครับพี่น้อง ยังคงรักษาธรรมชาติไว้เหมือนเดิมนะครับ ป่าไม้ยังสีเขียวเต็มอยู่นะครับ คนไทยเพิ่นจัดให้มีสวนแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาเดินสะพานตรงนี้นะครับ ต้องมาช่วงแลงๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นเปิดไฟนะครับ ก็สิได้เห็นสะพานลอยแบบงามๆ ประกอบไปด้วยไฟเรืองแสงสีเหลืองนะครับพี่น้อง ถ้าเรามากลางวันก็สิบ่เห็นไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่สะอาดงามตานะครับ มีที่ทิ้งขยะ มีที่ทิ้งขยะด้วยนะครับพี่น้อง มีถังขยะนะครับ ถ้าผู้ใดนำขยะก็มาทิ้งตรงนี้นะครับพี่น้อง มีเศษขยะบ่จั่งซี้นะครับ เพราะว่าคนไทยเพิ่นจัดสวนสาธารณะบ่ให้แบบว่าทิ้งขยะไปทั่วนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับก็สิมีสกายวอล์คสวนเบญจกิตินะครับก็เป็นที่ยอดฮิตมากๆของ คนหลายคนนะครับหลายสัญชาตินะครับเป็นที่รู้จักแล้วตอนนี้ นี่ก็เป็นสกายวอล์คที่ยอดฮิตมากๆนะครับพี่น้องเพราะว่าสกายวอล์คบนป่ากลางกรุงนะครับ ผู้ใดที่ชอบเดินข้างล่างก็เดินข้างล่างไปนะครับพี่น้องผู้ใดที่ชอบเดินข้างบนสกายวอล์คก็ขึ้นมาตรงนี้ก็สิ ตอบโจทย์มากๆนะครับหลายคนก็มาเดินเล่นมื้อนี้ก็วันอาทิตย์ Sunday ครับพี่น้อง พื้นที่หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับก็เห็นได้นะครับใบไม้ที่เคยเหี่ยวแห้งมาวันนี้เขียวขจีไปทั่ว สวนเลยครับต้นไม้ก็เริ่มใหญ่กันหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นต้นก้ามปูที่ว่าใหญ่มากๆครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเด้ออลังการนะครับ ก็ว่าตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลายๆนะครับที่ว่ามาเดินสกายวอล์คแห่งนี้บ่แรงก็สิอัปเดตนะครับสถานที่ ซ้ำไปซ้ำมาก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อครับพี่น้องก็รับชมไปก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละอาทิตย์มันก็ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องคนน้อยคนหลาย แต่ว่าวันนี้นะครับรู้สึกเยอะมากๆครับ
ลูกไม่นอนด้วยดิ ฮะ
เต็มทางนะครับพี่น้องแทบจะไม่มีที่ให้เดินเลยวันนี้ ป๊าดเดินครับพี่น้อง ทางนี้นะครับก็รู้สึกว่า แน่นนะครับแน่นมากๆ ฝนตกมาแล้วนะครับพี่น้องก็พื้นที่ก็ ยังคงนะครับพี่น้องใบไม้ก็เริ่มหล่นลงมาหลายนะครับยามแลงเพิ่นบ่ทันทำความสะอาดก็รู้สึกว่าจะเห็นใบไม้เยอะๆหน่อยนะครับ แต่ว่าสกายวอล์คตรงนี้นะครับเข้ามาก็สิมีความร่มเย็นไปด้วยต้นก้ามปูนะครับ ตรงนี้นะครับก็สิเป็นสถานที่ที่ว่าสวยมากๆนะครับประกอบไปด้วยเสียงเขื่อนร้องอ๊อบแอ๊บอ๊อบแอ๊บเหมือนแถวบ้านนอกบ้านนอกเราเลยครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกสวยสวย
นี่นะครับหน้าเพิ่นที่จะสร้างได้มา บ่นานเท่าไหร่นะครับบ่าวกิแหล่งก็ยังบ่ได้ข้อมูลตรงนี้ก็ขออภัยนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดได้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อนะครับว่าสร้าง ในยุคใดนะครับ แต่ว่าสังเกตนะครับบ่ว่าสิเป็นข้างบนข้างล่างก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับพี่น้องยามแลงที่ว่า มาชมวิวกลางสวน เต็มเลยครับโอ้ เยอะมากๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่าไฮไลท์มากๆนะครับ เพราะว่าเพิ่น มาถ่ายรูปกับสถานที่แห่งนี้ นี่ครับก็สิเห็นตัวเมืองนะครับ ตรงนั้นก็สิเป็นโครงการวันแบงคอกนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือโครงการวันแบงคอกนะครับ ติดถนน วิทยุนะครับตรงกันข้ามกับสวนลุมพินี ตรงนั้นก็ ตรงนี้แม่นเป็นที่ บำบัดน้ำเสียหรือเปล่านะครับ พี่น้อง ก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาในเมื่อก่อนว่าน่าสิเป็นศูนย์ ตรงนี้เป็นศูนย์บำบัดน้ำเสียนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ เพื่อจะเก็บน้ำเสียไปใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ว่าเขียวสะอาดงามตา เดินไปข้างหน้าอีกก็สิเป็นจุดอีกไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งว่าคนจะ รวมตัวกันเยอะมากๆ บนสถานที่แห่งนี้ครับ นี่ครับพี่น้องสกายวอล์กตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์นะครับ เป็นที่ ที่ว่ารวมตัวกันเยอะมากๆของคนที่ว่ามาถ่ายรูปนะครับ เพราะว่ามันได้วิวสวยมากๆตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนก็อาจสิเป็น จุดที่สูงสุดของสกายวอล์กสวนเบญจกิติครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ สูงสุดแล้วนะครับ พี่น้องสวยงามยามแลงจริง ๆ ครับ ตอนนี้นะครับบ่าวกิแหล่งก็ได้ขึ้นมาจุดที่สูงสุดของสกายวอล์กสวนเบญจกิติแล้วนะครับ พี่น้อง จะเห็นได้นะครับ ตรงนี้ครับ สวยงามมากๆครับพี่น้อง โอ้ มองไปข้างหลังก็จะเห็นนะครับ ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่ว่ามา เดินยามแลงนะครับ ตอนนี้เพิ่นเปิดไฟแล้วถือว่ามีความสวยงามมากๆตรงนั้นก็จะเห็นตึกนะครับ พี่น้องข้างถนนรัชดาภิเษก มองรอบๆก็เป็นอะไรที่ว่าสวยมากครับ สวยงามจริงๆครับพี่น้อง มาแล้วติดใจครับพี่น้องแบบนี้ เบิ่งโอ้ คนเดินขึ้นมาแล้วเริ่มเยอะนะครับ มองไปทางนั้นก็ประกอบรอบๆนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ตรงนั้นก็เป็นเลียบถนนพระราม 4ครับผม ถ้ามองไปทางนี้นะครับ ก็สิเป็นแยกเพลินจิตนะครับ ตรงนั้นตึกประกอบหลายๆ ครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเดินไปถึงสะพานเขียว สวนเพลินจิตได้เลยนะครับ
อากาศเย็นดีนะ
ตรงนี้นะครับพี่น้องก็สามารถเดินชมทุ่งดอกบัวได้นะครับ เบิ่งจุดสูงสุดแล้วนะครับพี่น้อง สูงประมาณนะครับ 10 กว่าเมตรตอนนี้ คนเดินหนาแน่นนะครับพี่น้อง มองไปทางนั้นก็สิเห็นแยกอโศก ตรงนี้ก็เป็นป่ากลางกรุงที่ว่าสวยงามมากๆ นะครับ คนนี่เยอะกว่าทุกวันที่บ่าวกิแหล่งเคยมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ก็เดินมาก็จะเหนื่อยแล้วนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมส่ำนี้ก็เห็นได้นะครับ สวนสาธารณะเมืองไทยแห่งนี้ถือว่าสวยงามมากๆ นะครับ เปรียบเสมือนป่ากลางกรุงนะครับ พี่น้องมองไปเห็นบ่ครับ มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นนะครับ เขียวขจี ยิ่งตอนนี้ยิ่งเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็อ้อมรอบบ่าวกิแหล่งนี่ถือว่าพื้นที่สีเขียวขจีเต็มไปหมดนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ